ที่ภูเก็ตกันมั่งค่ะทอทนะคะก็ได้เดินหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สองเพิ่มศักยภาพรองรับผู้โดยสารไม่น้อยว่า สิบแปด ล้านคนต่อปีค่ะ หนุนไทยเป็นศูนย์กลางการบินภูมิภาคค่ะ รัฐวานี้นะคะที่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทค่ะก็ได้มีการจัดสัมมนาประชาสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งโครงการพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สองณห้องประชุมทัวรัสโรงแรมสเปลชบีชรีสอร์ทตำบลไม้ข้าวอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะก็เพื่อที่จะชี้แจงข้อมูลโครงการวัตถุประสงค์และก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับพร้อมกับมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะนำมาประกอบการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ครั้งนี้ก็จะมีนายนายกองเอกอดุลชูทองนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดการเสวนาและก็มีผู้เข้าร่วมจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงภาคเอกชนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ
ครับท่านรองผู้ว่าเองแกก็บอกว่านะครับจังหวัดภูเก็ตเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกนะครับมีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมโดยเฉพาะท่าอากาศยานนานาชาติที่เชื่อมต่อกับหลายประเทศการเดินทางนะครับการพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สองจึงเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืนนะครับด้านก็นายมนชัยตะโมดกับผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับเกกบปัจจุบันเนี่ยท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับมีขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบสองล้านห้าแสนคนต่อปีนะครับ
ค่ะ
ผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยประมาณห้าล้านคนนะครับและก็ในประเทศเนี่ยประมาณเจ็ดล้านห้าแสนคนนะครับแต่จำนวนผู้โดยสารได้เกินขีดความสามารถมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับทอทเองจึงเร่งพัฒนาโครงการระยะที่สองนะครับโดยมอบหมายกลุ่มบริษัทที่ปรึกษานะครับ พี เค เอ ซี นี่แหละสำรวจและออกแบบอย่างครบถ้วนครอบคลุมสามกลุ่มงานหลักได้แก่งานเขตการบินงานอาคารผู้โดยสารนะครับและการระบบสนับสนุนท่าอากาศยานครับเมื่อโครงการแล้วเสร็จเนี่ยจะสามารถรองรับผู้โดยสารนะครับได้เพิ่มมากขึ้นนะครับนะ
อืมค่ะ ไม่น้อยว่า สิบแปด ล้านคนต่อปีเลยค่ะโดยเฉพาะการขยายอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศจาก ห้า ล้านคนเนี่ยก็จะเป็น สิบจุดห้า ล้านคนต่อปี มีการเพิ่มลุ่มจอดอากาศยานประชิดอาคารอีกเจ็ดลุ่มพร้อมกับมีการปรับปรุงระบบจราจรระบบสาธารณูปโภคให้มีความสะดวกปลอดภัยและก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะก็จะช่วยเสริมศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการบินการท่องเที่ยวการค้าและก็การลงทุนของประเทศไทยเนี่ยให้สามารถแข่งขันได้ในระดับภูมิภาคนั่นเองแหละค่ะ
อืมนะครับ
อ่าหนึ่งโครงการดีๆนะกับภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะก็จะรองรับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากขึ้นนั่นเอง